สวัสดีครับทุกคน กลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ ในค่ำคืนที่บรรยากาศกำลังสบายๆแบบนี้ เรื่องที่ผมจะมาเล่าให้ฟังในวันนี้ เป็นประสบการณ์ที่ยังติดอยู่ในใจของคุณลูกน้ำเลยล่ะครับ เธอเป็นเซลล์สาวที่ต้องเดินทางไปทำงานต่างจังหวัดบ่อยมาก แล้วเธอก็ยืนยันกับผมเลยว่า เรื่องที่กำลังจะเล่าต่อไปนี้ ทำให้มุมมองของเธอในเรื่องผีๆสางๆมันเปลี่ยนไปเลย จากที่เคยคิดว่ามันเป็นแค่เรื่องเล่า ก็ต้องยอมรับเลยว่าบางอย่างที่เรามองไม่เห็นน่ะ มันมีอยู่จริง แล้วก็น่ากลัวกว่าที่เราคิดไว้เยอะเลยทีเดียว เรื่องทั้งหมดมันเริ่มต้นแบบนี้ครับคุณผู้ฟัง คุณลูกน้ำเธอทำงานเป็นเซลล์ขายอุปกรณ์การเกษตร แน่นอนว่างานนี้ทำให้เธอต้องเดินทางเป็นว่าเล่น ขับรถไปนู่นไปนี่ตลอด เพื่อไปเจอพวกลูกค้าเกษตรกร บางทีก็ไปแป๊บเดียวไม่กี่วัน แต่บางครั้งก็ไปเป็นอาทิตย์หรือเป็นเดือนเลยก็มี เรื่องหาที่พักเลยกลายเป็นเรื่องปกติในชีวิตเธอไปเลย ส่วนใหญ่บริษัทก็จะจัดการให้ โดยจะเน้นที่พักที่ราคาไม่แพงมาก คุณลูกน้ำเองก็เป็นคนง่ายๆครับ ไม่ได้เรื่องมากอะไร ที่พักจะเก่าจะโทรมแค่ไหนเธอก็อยู่ได้หมดแหละ เพราะเธอคิดแค่ว่ามาพักแป๊บเดียว เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าก็ต้องไปต่อแล้ว เธอบอกผมว่าที่ผ่านมาก็เคยเจอเรื่องแปลกๆบ้างเหมือนกันนะ พวกเสียงกุกกักในห้องตอนดึกๆ หรือเห็นเงาแวบๆผ่านทางหางตา แต่เธอก็เลือกที่จะไม่สนใจ คิดว่าคงเป็นเพราะทำงานเหนื่อยจนตาฝาดไปเอง จนกระทั่งเธอต้องมาเจอกับประสบการณ์ครั้งสำคัญ ที่จังหวัดทางภาคใต้เมื่อประมาณปีที่แล้วนี่แหละครับ จุดเริ่มต้นของความน่ากลัวทั้งหมด เกิดขึ้นตอนที่บริษัทคุณลูกน้ำได้งานใหญ่มาครับ เป็นโปรเจกต์ที่ต้องไปดูแลเรื่องติดตั้งระบบน้ำให้กับโรงงานหลายแห่งในจังหวัดแถบที่ติดกับทะเล ทำให้คุณลูกน้ำต้องไปอยู่ที่นั่นประมาณสามอาทิตย์เต็มๆ ซึ่งเป็นจังหวัดที่เธอไม่เคยไปมาก่อนเลย แน่นอนว่าบริษัทก็จองที่พักให้เรียบร้อยเหมือนเดิม เป็นโรงแรมเล็กๆที่อยู่ไม่ไกลจากทะเลสักเท่าไหร่ คุณลูกน้ำเล่าให้ผมฟังถึงสภาพโรงแรมนั้นว่า มันไม่เหมือนโรงแรมที่นักท่องเที่ยวทั่วไปพักเลยครับ แต่มันดูเหมือนหอพักเก่าๆ หรือห้องเช่ารายวันที่เอามาดัดแปลงมากกว่า ตัวอาคารเป็นปูนสองชั้นสีฟ้าซีดๆ ที่มีคราบดำจากความชื้นเกาะอยู่เต็มผนังเป็นด่างๆ หน้าต่างก็เป็นบานเกล็ดไม้เก่าๆ ที่ดูผุๆพังๆ ทันทีที่เธอก้าวเข้าไป กลิ่นอับๆผสมกับกลิ่นไอทะเลก็ลอยมาแตะจมูกทันทีเลย บรรยากาศรอบๆมันดูเงียบกริบ แล้วก็วังเวงอย่างบอกไม่ถูกเลยทีเดียวครับ เธอไปถึงที่พักช่วงบ่ายแก่ๆ พอเช็คอินกับพนักงานที่เคาน์เตอร์เล็กๆ ที่ดูไม่ค่อยสนใจแขกเท่าไหร่แล้ว เธอก็ได้กุญแจห้องเบอร์สองศูนย์สี่ ซึ่งอยู่ชั้นสองของตึก ตอนที่เดินขึ้นบันไดไม้เก่าๆไปน่ะ เสียงไม้ก็ดังเอียดอาร์ทุกก้าวเลยครับ ผสมกับกลิ่นน้ำยาฆ่าเชื้อ ที่ฉุนแสบจมูกจนลอยฟุ้งไปทั่วทั้งชั้น พอเปิดประตูห้องเข้าไป ก็จะเจอกับห้องสี่เหลี่ยมเล็กๆ ผนังสีเขียวอ่อน ที่เริ่มจะพองและลอกๆ มีเตียงเหล็กเก่าๆหนึ่งตัว โต๊ะพลาสติกโทรมๆ แล้วก็พัดลมเพดานที่หมุนเอื่อยๆช้าๆเหมือนจะหมดแรงแล้ว ตอนที่คุณลูกน้ำกำลังจะจัดของนั่นแหละครับ เธอก็ได้ยินเสียงเหมือนประตูห้องข้างๆเปิดออก ด้วยความอยากรู้ เธอก็เลยแง้มประตูห้องตัวเองออกไปดู แล้วก็ได้เจอกับผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่หน้าห้อง สองศูนย์ห้า ซึ่งเป็นห้องที่อยู่ติดกันพอดี และคุณลูกน้ำก็จำได้ทันทีเลยครับว่า ผู้หญิงคนนั้นก็คือคุณฝน ซึ่งเป็นเซลล์เหมือนกัน แต่ว่ามาจากทางบริษัทคู่แข่ง ทั้งสองคนเคยเจอกันตามงานที่ไปติดต่อลูกค้าบ่อยๆ เลยค่อนข้างจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดี แต่ว่าการเจอกันครั้งนี้ทำให้คุณลูกน้ำถึงกับตกใจเลยครับ เพราะสภาพของคุณฝนดูเปลี่ยนไปจากครั้งสุดท้ายที่เจอกันเมื่อหลายเดือนก่อนเหมือนเป็นคนละคนเลย จากภาพจำที่คุณฝนเป็นเซลล์สาวผมยาวสวย แต่งตัวดี มีความมั่นใจและสดใสอยู่เสมอ แต่ตอนนี้ผมเธอสั้นเต่อ แล้วก็ดูกระเซิงกระเซิง หน้าตาก็ซีดเซียวเหนื่อยๆ ตาลึกโบแล้วก็มีรอยคล้ำ เหมือนคนไม่ได้นอนมาหลายวัน แววตาเธอดูเหม่อลอย แล้วก็ไร้ชีวิตชีวาแปลกๆ คุณลูกน้ำก็ทักทายไปตามภาษาคนรู้จัก คุณฝนก็แค่ฝืนยิ้มตอบกลับมา เป็นรอยยิ้มที่ดูเหนื่อยและอิดโรยมาก พร้อมกับบอกสั้นๆว่า เธอมาทำงานที่นี่ได้ประมาณสิบวันแล้ว แล้วก็น่าจะอยู่อีกสักพัก จากนั้นคุณฝนก็ขอตัวเข้าห้องไป ทิ้งให้คุณลูกน้ำรู้สึกแปลกใจเงียบๆ แต่ก็ยังไม่ได้คิดอะไรมากตอนนั้นครับ หลังจากวันนั้นประมาณสองวัน คุณลูกน้ำก็มีเหตุให้ต้องขับรถไปจัดการงานด่วนที่จังหวัดใกล้ๆ แล้วก็ต้องค้างคืนที่นั่นสามวันเต็มๆ พอกลับมาถึงโรงแรมเดิมก็เป็นเวลาทุ่มกว่าๆแล้วครับ เธอรู้สึกเหนื่อยจากการเดินทางมาทั้งวัน แล้วก็อยากพักผ่อนเต็มที่ แต่ตอนที่เดินขึ้นมาถึงชั้นสอง เธอก็บังเอิญเจอคุณฝนยืนอยู่ที่โถงทางเดินอีกครั้ง คุณน้ำสังเกตเห็นได้ทันทีว่าสภาพของคุณฝนดูแย่ลงกว่าเดิมอีก หน้าตายิ่งดูซีดเผือกลงไปอีก ตาก็แดงก่ำเหมือนคนเพิ่งร้องไห้มาหนักๆ พอคุณลูกน้ำชวนคุย คุณฝนก็ได้ระบายความทุกข์ใจที่อัดอั้นออกมา ผมได้รับฟังมาว่า เธอกำลังเจอปัญหาใหญ่เรื่องงานครับ ยอดขายตกฮวบมาสามเดือนติดแล้ว แล้วก็โดนบริษัทเตือนมาแล้วสองครั้ง หัวหน้าก็กดดันหนักมาก แล้วก็ขู่ว่า ถ้าเดือนนี้ยังทำยอดไม่ได้ตามเป้าอีก ก็อาจจะโดนไล่ออก คุณลูกน้ำเล่าว่าน้ำเสียงของคุณฝนตอนนั้น มันเต็มไปด้วยความท้อแท้ แล้วก็สิ้นหวังอย่างเห็นได้ชัด เธอเองก็เข้าใจหัวอกคนทำอาชีพเดียวกันดี เลยได้แต่ปลอบใจไปตามสมควร ก่อนที่ทั้งสองคนจะแยกย้ายกันเข้าห้องพักตัวเองไป แล้วในคืนนั้นเองครับคุณผู้ฟัง เรื่องที่น่ากลัวที่สุดในชีวิตคุณลูกน้ำก็ได้เริ่มต้นขึ้น เวลาน่าจะเลยประมาณตีสองกว่าๆตอนที่เธอกำลังนอนหลับสบายๆอยู่นั้น จู่ๆเธอก็สะดุ้งตื่นสุดตัวเพราะเสียงดังตู้มครั้งใหญ่ เหมือนมีของหนักๆตกกระแทกพื้นอย่างแรง เสียงนั้นดังมาจากห้องของคุณฝน ห้อง สองศูนย์ห้า ที่อยู่ติดกันนั่นเอง หัวใจของคุณลูกน้ำเต้นระรัวด้วยความตกใจ เธอแน่ใจมากว่าเสียงมันดังมาจากห้องข้างๆแน่ๆ เธอเลยพยายามเงี่ยหูฟังอีกครั้ง แล้วก็ได้ยินเสียงฝีเท้าคนเดินไปมาเบาๆ ตามมาด้วยเสียงสะอื้นเบาๆ เป็นเสียงสะอื้นที่ฟังแล้วมันช่างเต็มไปด้วยความเจ็บปวดแล้วก็สิ้นหวังซะเหลือเกิน ด้วยความเป็นห่วงเพื่อนร่วมอาชีพ และภาพที่คุณฝนเพิ่งจะมาระบายให้ฟังเมื่อตอนหัวค่ำก็แวบเข้ามาในหัว คุณลูกน้ำก็อดคิดไม่ได้ว่า คุณฝนอาจจะกำลังคิดสั้นทำอะไรบางอย่างอยู่ เธอเลยรีบลุกจากเตียง วิ่งไปทุบประตูห้อง สองศูนย์ห้า รัวๆ พร้อมกับตะโกนเรียกชื่อ แต่ในห้องกลับเงียบกริบ ไม่มีเสียงตอบรับอะไรเลย พอเปิดลูกบิดประตูดู ก็พบว่ามันไม่ได้ล็อก คุณลูกน้ำได้ตัดสินใจผลักประตูเข้าไปในทันที คุณผู้ฟังครับ ภาพแรกที่คุณลูกน้ำเห็นในห้องที่มืดสลัวนั้นก็คือ ร่างของคุณฝนกำลังยืนอยู่กลางห้อง ในชุดเดิมกับที่เจอกันเมื่อตอนเย็น แต่ที่คอของเธอมีเชือกเส้นหนึ่งคล้องอยู่ แล้วปลายอีกด้านของเชือกก็ถูกผูกไว้กับพัดลมเพดาน ที่ยังคงหมุนช้าๆ หน้าของคุณฝนตอนนั้นซีดขาวไม่มีสีเลือดเลย ตาก็เบิกโพลงมองค้างอย่างไร้ความรู้สึก คุณลูกน้ำตกใจสุดขีด กรี๊ดออกมาอย่างเสียงดังลั่น แล้วก็รีบวิ่งเข้าไปพยายามจะช่วยปลดเชือกออกจากคอของคุณฝน ทันทีที่มือของเธอสัมผัสถูกร่างนั้น ร่างของคุณฝนก็ร่วงลงมากระแทกพื้นทันที คุณลูกน้ำรีบประคองร่างนั้นขึ้นมาแล้วก็พยายามตรวจดู โชคดีที่คุณฝนยังหายใจอยู่ เธอยังมีชีวิต คุณฝนร้องไห้โฮออกมาอย่างหนัก คุณลูกน้ำก็นั่งกอดปลอบอยู่อย่างนั้นมานานสองนาน คุณลูกน้ำก็นั่งกอดปลอบอย่างนั้นนานสองนานจนกระทั่งคุณฝนเริ่มสงบลง เธอเลยขอตัวกลับห้องพักตัวเองไป แต่คืนนั้นทั้งคืนเธอนอนไม่หลับเลยครับ ความรู้สึกกลัวยังคงวนเวียนอยู่ในใจ กลัวว่าคุณฝนจะทำร้ายตัวเองอีกครั้ง เช้าวันรุ่งขึ้น ก่อนจะออกไปเจอพวกลูกค้า คุณลูกน้ำแวะไปเคาะประตูห้องคุณฝนเพื่อดูอาการ คุณฝนเปิดประตูออกมาในสภาพที่ยังเหนื่อยๆ แล้วก็ใส่ชุดเดิมเหมือนเมื่อคืน แต่ก็ยังฝืนยิ้มบางๆ แล้วก็ขอบคุณคุณลูกน้ำที่ช่วยเธอไว้เมื่อคืนนี้ คุณลูกน้ำเห็นดังนั้น ก็เลยชวนไปกินข้าวเย็นด้วยกันหลังเลิกงาน ซึ่งคุณฝนก็พยักหน้าตกลง คุณลูกน้ำเลยรู้สึกโล่งใจขึ้นมาบ้าง คิดว่าคุณฝนน่าจะมีกำลังใจดีขึ้นแล้ว แต่พอตกเย็นวันนั้น เมื่อคุณลูกน้ำกลับมาถึงโรงแรม แล้วไปขอเรียกคุณฝนตามที่นัดกันไว้ กลับไม่มีเสียงตอบรับอะไรออกมาจากห้องเลย เธอยืนรออยู่พักหนึ่ง แล้วเมื่อมองลงไปที่ลานจอดรถก็ไม่เห็นรถของคุณฝนจอดอยู่แล้ว เธอเลยคิดว่าคุณฝนอาจจะออกไปทำธุระข้างนอก แล้วก็กลับเข้าห้องพักตัวเองไปก่อน แต่ในใจก็เริ่มรู้สึกไม่ดีแปลกๆขึ้นมาอีกครั้ง แล้ววันต่อมา เธอก็ยังไม่เจอคุณฝนอีกเลย เรื่องทั้งหมดมันเริ่มจะแปลกประหลาดขึ้นเรื่อยๆก็จากตรงนี้แหละครับ มีอยู่คืนหนึ่ง คุณลูกน้ำกลับมาจากที่ทำงานค่อนข้างดึก พอเดินขึ้นบันไดมาถึงชั้นสอง เธอก็เหลือบไปเห็นเงาคนยืนอยู่ที่หน้าห้อง สองศูนย์สี่ ซึ่งเป็นห้องของเธอเอง เป็นเงาของผู้หญิงผมสั้นๆ แต่พอเธอเพ่งมองให้ชัด เงานั้นก็หายวับไปกับความมืด เธอพยายามปลอบใจตัวเองว่าคงจะเหนื่อยจนตาฝาดไปเอง แต่แล้วในคืนต่อมา ตอนที่เธอนั่งทำงานอยู่ในห้องพัก จู่ๆไฟทั้งห้องก็ดับพลึบลง ความมืดเข้าครอบคลุมทุกอย่างทันที เธอเลยหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาเปิดไฟฉาย แล้วเดินไปสับเบรกเกอร์ที่มุมห้อง พอไฟสว่างวาบขึ้นมาอีกครั้ง เมื่อเธอหันตัวกลับมา ภาพที่เธอเห็นตรงหน้าทำให้เลือดในตัวเธอเย็นเฉียบไปทั้งตัว มีผู้หญิงคนหนึ่งใส่ชุดสีขาวที่เปื้อนคราบสกปรก ยืนนิ่งอยู่ที่ริมหน้าต่างห้องพักของเธอ หน้าของผู้หญิงคนนั้นซีดเซียวจนแทบจะไม่มีสีเลือดเลย แล้วที่น่ากลัวที่สุดก็คือ ที่คอของเธอมีรอยเขียวช้ำเป็นจ้ำๆสีม่วงคล้ำอย่างชัดเจน คุณลูกน้ำช็อกจนทำอะไรไม่ถูก ได้แต่ยืนตัวแข็งทื่อ แต่แล้วร่างของผู้หญิงคนนั้นกลับพุ่งเข้ามาหาเธออย่างรวดเร็ว แล้วก็ทะลุผ่านกำแพงห้องหายไปต่อหน้าต่อตา คุณลูกน้ำตัวสั่นไปทางล่างด้วยความกลัวสุดขีด ขณะที่กำลังจะตั้งสติวิ่งหนีออกจากห้องนั้นเอง เธอก็ได้ยินเสียงดังตุ้มสนั่นหวั่นไหวออกมาจากห้อง สองศูนย์ห้า อีกครั้ง ตามมาด้วยเสียงฝีเท้าและเสียงร้องไห้สะอึกสะอื้น เหมือนกับเหตุการณ์ในคืนแรกที่เธอเจอไม่มีผิดเพี้ยน เธอคิดในใจทันทีว่าพี่ฝนกลับมาแล้ว และด้วยสัญชาตญาณบางอย่าง เธอรีบผลักประตูห้อง สองศูนย์ห้า เข้าไปอีกครั้ง แต่สิ่งที่เธอเห็นในครั้งนี้ก็คือ ร่างของคุณฝนห้อยตัวจากพัดลมเพดาน หน้าซีดเซียว ตาลอยค้าง ร่างกายไม่ไหวติง คุณลูกน้ำกรีดออกมาสุดเสียง แล้วก็วิ่งหน้าตาตื่นลงไปแจ้งพนักงานที่เคาน์เตอร์ทันที เมื่อลงมาถึงล็อบบี้ คุณลูกน้ำพูดจาแทบไม่เป็นภาษาด้วยความตกใจ พนักงานหนุ่มที่เข้าเวรอยู่ต้องบอกให้เธอใจเย็นๆ แล้วก็ตั้งสติก่อน เมื่อรวบรวมสติได้ เธอก็บอกพนักงานไปว่า ห้อง สองศูนย์ห้า มีคนผูกคอตายค่ะ รีบไปช่วยเร็ว พนักงานคนนั้นพอได้ยินแบบนั้นก็หน้าซีดไปเลยครับ แล้วก็ถามย้ำด้วยน้ำเสียงตื่นๆว่า ห้อง สองศูนย์ห้า เหรอครับ จากนั้นเขาก็ได้เล่าความจริงที่ทำให้คุณลูกน้ำถึงกับช็อกตาค้างออกมาว่า ห้อง สองศูนย์ห้า น่ะ ทางบริษัทของคุณฝนได้แจ้งเช็คเอาท์ออกไปตั้งเมื่อห้าวันที่แล้ว เพราะว่าคุณฝนคนนั้นน่ะ เธอเสียชีวิตแล้วจากอุบัติเหตุรถยนต์พลิกคว่ำ คุณผู้ฟังครับ คุณลูกน้ำเล่าให้ผมฟังว่าพอได้ยินแบบนั้น แกตัวชาไปทั้งตัวเลย โลกมันเหมือนหยุดหมุนไปชั่วขณะ นั่นก็หมายความว่าทุกครั้งที่เธอได้เจอได้พูดคุยกับคุณฝนในช่วงหลายวันที่ผ่านมา ตั้งแต่ตอนที่คุยกันเรื่องปัญหางานที่โถงทางเดิน ตอนที่เธอเข้าไปช่วยปลดเชือกออกจากคอ หรือแม้แต่ตอนที่จะนัดกันไปกินข้าวเย็น ทั้งหมดนั้น คุณฝนได้ตายจากโลกนี้ไปแล้ว เธอเสียชีวิตในช่วงสามวันที่คุณลูกน้ำเดินทางไปทำงานที่จังหวัดอื่นนั่นเอง พอคิดได้แบบนั้น ความกลัวก็จู่โจมคุณลูกน้ำอย่างรุนแรง และวิญญาณผู้หญิงในชุดเปื้อนคราบดำๆที่เธอเจอในห้องของตัวเองเมื่อกี้นี้มันคือใคร หรือว่านั่นก็คือคุณฝนในอีกสภาพหนึ่ง คืนนั้นทั้งคืน คุณลูกน้ำไม่กล้ากลับขึ้นไปนอนที่ห้องพักชั้นสองอีกเลยครับ เธอตัดสินใจขอย้ายลงมาอยู่ห้องพักที่ชั้นหนึ่งแทน แต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้น เพราะทุกคืนหลังจากนั้น เธอก็ยังได้ยินเสียงเดิมๆอยู่ตลอดเวลา ทั้งเสียงของหนักตกกระแทกพื้น เสียงฝีเท้าคนเดินไปมา และก็เสียงร้องไห้สะอึกสะอื้นของผู้หญิง ทั้งหมดมันดังมาจากชั้นบน เป็นเสียงที่ทำให้เธอต้องนอนผวาทุกคืน จนแทบไม่ได้หลับไม่ได้นอน จนกระทั่งถึงคืนสุดท้ายก่อนที่เธอจะหมดสัญญาแล้วก็ต้องย้ายออกจากที่นั่น คืนนั้นหลังจากที่เธอกลับมาจากทำงานแล้วก็กำลังจะล้มตัวลงนอน เบรกเกอร์ในห้องพักของเธอมันก็สับลงอีกครั้ง ไฟดับพรึบมืดสนิทไปทั้งห้อง คุณลูกน้ำรู้ได้ทันทีเลยครับว่าเขามาอีกแล้ว เธอค่อยๆลุกจากเตียงแล้วเดินไปสับเบรกเกอร์อย่างระมัดระวัง พอไฟในห้องสว่างวาบขึ้นมาอีกครั้ง เธอก็เห็นคุณฝนยืนอยู่ที่หน้าประตูห้องพักของเธอเลยครับ ในชุดเดิม หน้าซีดเซียวเหมือนเดิมเป๊ะ คุณฝนก้มหน้าลงมองพื้น แล้วร่างของเธอก็ค่อยๆเลือนลางหายไปในอากาศต่อหน้าต่อตาคุณลูกน้ำ วินาทีนั้น คุณลูกน้ำทนความหวาดผวาต่อไปไม่ไหวอีกแล้วครับ เธอตัดสินใจเก็บข้าวของทั้งหมดใส่กระเป๋าอย่างเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ แล้วก็วิ่งหน้าตาตื่นลงไปขอเช็คเอาท์ออกจากโรงแรมทันทีในเวลาประมาณตีสาม พนักงานคนเดิมถามด้วยความแปลกใจว่าเกิดอะไรขึ้น คุณลูกน้ำตอบกลับไปด้วยน้ำเสียงสั่นๆเพียงแค่ว่า เพื่อนพี่ที่อยู่ห้องสองศูนย์ห้าน่ะ เขาตามลงมาหาพี่ที่ชั้นหนึ่งแล้ว วันรุ่งขึ้น คุณลูกน้ำรีบโทรแจ้งบริษัทเพื่อขอเปลี่ยนที่พักใหม่ทันที แล้วสิ่งแรกที่เธอทำคือเดินทางไปที่วัดใกล้ๆ เพื่อทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้คุณฝนโดยเฉพาะ เธอตั้งใจอธิษฐานขอให้ดวงวิญญาณของคุณฝนไปสู่สุคติ อย่าได้วนเวียนสร้างความหวาดกลัวอยู่ที่นี่อีกเลย แล้วหลังจากวันนั้นเป็นต้นมา คุณลูกน้ำก็ไม่เคยได้เจอเรื่องแปลกๆที่โรงแรมนั้นอีกเลยครับ ผมนั่งคิดทบทวนเรื่องนี้แล้วก็น่าแปลกใจนะครับคุณผู้ฟัง คุณฝนเธอเสียชีวิตจากอุบัติเหตุ ไม่ได้ฆ่าตัวตายในโรงแรมแห่งนั้น แต่ดูเหมือนว่าวิญญาณของเธออาจจะยังคงผูกพันหรือว่ามีห่วงบางอย่างอยู่ที่โรงแรมแห่งนั้น ทำให้เธอยังคงกลับมาเพื่อที่จะทำในสิ่งที่เธออาจจะคิดมาตลอดตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ นั่นก็คือการจบชีวิตตัวเองเพื่อหนีจากความกดดันแล้วก็ความสิ้นหวัง บางทีภาพที่คุณลูกน้ำเห็น อาจจะเป็นภาพสะท้อนจากจิตสุดท้ายของคุณฝน ที่ยังติดอยู่กับความทุกข์ทรมานเหล่านั้นก็เป็นได้ และทุกคนล่ะครับ เคยมีประสบการณ์หลอนๆในโรงแรมหรือที่พักระหว่างเดินทางแบบนี้บ้างไหม ถ้ามีก็ลองแบ่งปันกันได้นะครับ สำหรับคืนนี้ขออย่าได้มีเสียงเคาะประตูห้องแปลกๆหรือเงาร่างปริศนาใดๆมาปรากฏตัวให้เห็นเลยนะครับ ขอให้ทุกคนหลับฝันดี สวัสดีครับ